สวัสดีค่ะอู้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับ Jasmine นะคะ อยู่ที่สวนรถไฟนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนผีเสื้อกันค่ะทุกคน เราจะพาหนูน้อย Jasmine ไปดูผีเสื้อกันค่ะ
ใช่ค่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่ป่ะผีเสื้อ
เออเกิดมา 20 ปีไม่เคยเห็นผีเสื้อ
โอ้ตายแล้ว อันดักซินมุน เรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวเงินตัวทองไหม
ใช่ อุ้ยเจอแล้วหนึ่งตัวนี่ไง
อุ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาเก้า
อุ้ยลมเย็นมากเลยค่ะ คุณจัส เดี๋ยวคุณเดินไปสิฮาสิเพงยาวลิมบลาบา
เห็นสิ่งที่ไม่มีอะไรนั่นไหม
ฮะ
นั่นแหละ
คือ
อนาคตของเรา
ไม่มีอะไรเลย
ไม่หมายถึงว่าเป็น
มีแต่ความว่างเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นทางที่เราไม่สามารถนึกได้ว่ามีอะไรบ้างอ๋อ
อ๋ออ๋อ ว่ามีอะไรรออยู่ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย
อืม
มีอะไรปะวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ยังไงวะเฮ้ย
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี โอเค ไม่มีนะสิคะ
นก
นกอะไรคะ
นกวิดแววกระตู้วูพี่หนูเรียนมา
ใช่นกเหรอไม่ใช่ไก่ใช่ไหม
ไม่พี่มันคือนกวิดแววกระตู้วูเชื่อหนูเชื่อหนู
นกวิดแววกระตู้วู
วิดแววกระตู้วู
เดี๋ยวนะ ขอซูมแป๊บ วิดแววกระตู้วู
ก็นกตัวนี้ก็จะกิน เอ่อ เอ่อใบไม้สีเขียวเป็นอาหารนะคะ แต่บางทีก็กินสีเหลือง เพราะว่ามันอร่อย
อ๋อเพราะ yellow
เพราะว่า yellow แปลว่าสีเหลือง mango แปลว่ามะม่วง
มะม่วง
โหไปเรื่อย สวยอ่ะหน้าหยาจัดอ่ะ วันนี้เรามาทำ challenge นับตัวเงินตัวทองที่สวนรถไฟ
อ่า ค่ะ
เราเจอแล้วตัวหนึ่งสวัสดีเพื่อน โย่
อันยอง
สวัสดีเพื่อน เต่าถึงกับนี้อ่ะ
อุ้ย อุ้ย เต่าโดดลงน้ำอ่ะ
อันนั้นชื่อเดฟครับ
อ๋อ ชื่อเดฟ
ใช่ เดฟสวัสดี เห็นไหมมันว่ายมาแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
อืม เดฟ เดฟ เป็นไรอ่ะ
ทำอะไร
ไม่รู้มันติดอ่ะผู้คุมวิญญาณแฮร์รี่เฮ้ยพี่หนูแต่งตัวมาสวยทำไมหนูทำตัวอย่างนี้วะ วันนี้เราก็อยู่กับน้องเต้าหู้กันนะคะ
ชอบกินเต้าหู้
ซื้ออะไรนะ
เต้าหู้
เอาอะไร
เอาเต้าหู้
เออ เหมือนเลยอะถ้าใส่แว่นอะใช่เลยอะผมหยิกๆเหมือนกันด้วย เจ้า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 เอะเอะเออเออเออเขาบอกว่าระวังถนนลื่น
ไป เอาไม่ลื่นเหรออ๋อไม่ลื่นเหรอ
ไม่เป็นไร เจ็บตัววันนี้
อ๋อโอเคนึกว่าจะลื่น เย้ เราถึงแล้วค่ะทุกคนเวอะอะไรนะเมื่อกี้ทำอะไร เฮ้ย เราเจอแล้วผีเสื้อตัวแรก นี่ครับ ถึงแล้วของจริง
นี่ครับ เฮ้ย มาจากไหนวะ ใครอะ
ยมมากไม่ไหว เดินมาจากนู่นอะ
นี่วันนี้ครบตีครบตรงไหน
เขาตรงไหนขาดคนหนึ่ง
เหลือพี่บีหนึ่งคน ก็พี่บีอะแปลงร่างเป็นผีเสื้อแล้ว แล้วก็รอเราอยู่ข้างใน
อ๋อใช่ใช่พี่บีอยู่ในนี้นะคะทุกคน
เคยเห็นเปล่าเขาทอดกินกันนะเราไม่ฟาง
อ๋อข้าวสารนะเต็มเลย แต่ไม่ใช่ในสภาพนี้ มันเสียบไม้มาแล้ว
เคยเห็นเปล่าไง เนี่ยเขาเตรียมไม้มาให้เรากินแล้วเนี่ย
ดาร์กมากค่ะองค์นี้
สไปเดอร์แมน
เรายังเปิด
อันนี้คือชื่อพันธุ์ของชนิดของพืช เป็นอาหารของน้องผีเสื้อนะคะ อันนี้ก็คือหมุยค่ะ
หมุยค่ะ
ชนิดหมีเหม็นสำหรับความรู้วันนี้ก็ สวยอ่ะ สีดำสวยมากเลย หนูชอบสีดำอ่ะ อุ้ยสีดำเขียวก็สวย
เออ
อันนี้มันคืออะไรอะใบไม้อย่างเดียว
จำลองว่าผีเสื้อกำลังเกาะหินอยู่
ก่อนเลยนะ
เกาะหิน เสียงสั่นเลย ร้อน สิ่งแรกที่เราเดินออกมาจากห้องเย็นก็คือร้อน
เอาแล้วนะครับ ตากล้องมือโปรนะครับ ตากล้องมือโปรเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะครับนะครับตากล้องจริงจังมากเลยนะครับ
แกล้งเลยก็ไม่รู้
จริงจังกันแล้วจริงจังแล้ว
ร้อนมากเลยใช่ไหมคะน้องหมิว
ยมมากเลยค่ะ
ยมมาก ๆ เลยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรายังคงอยู่ใน
เช้าวัน
เถาวัลย์ใช่ พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถไปเอ
วันนี้เราก็มาทัวร์ป่ากันนะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่าอเมซอนนะคะ
แอมซอนครับ
อเมซอน
แอมซอน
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 แอมซอนโอเค Amazon bro no Amazon
No not Amazon it's Amazon
<laughs> โอเค
Amazon
Amazon
but
butterfly
no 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 it's butterfly
butterfly
yeah
อ่ะแล้วสีผมพี่อย่างเงี้ยเป็นสี red ถูกปะ
no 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 it's red what is red red อะไรโอ้ก็สำหรับวันนี้เราก็จบกันแค่นี้แหละ ก็คือมาดูแล้วก็มาถ่ายรูปเล่น เราก็รู้สึกว่าสบายตามากทุกคน ใช่ไหม ใช่
Yes ใจแล้วแกดิเกิน
ใช่ วันนี้เราก็อยู่ที่ทางออกนะคะ ทางออกภาษาอังกฤษว่า
ใช่ เอ่อ exit ค่ะ
no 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 it's exit
ยันตอนจบมันก็ไม่เว้นว่ะ ไปออก